กิ้ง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 ติ้งติ้งติ้ง ติ้ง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  ติ้ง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  ติ้ง ติ้ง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  ติ้ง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  ติ้งติ้งติ้ง ติ้ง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  ติ้งติ้ง ติ้ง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  ติ้ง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 ฮ่า ดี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 ดิงดีดีดิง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  ดิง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  ดิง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 ดาดิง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  ดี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 ดิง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 อ้าว จับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเลสนุกจริงเอ่ยแล้วเลยนอนเปชะโอละเฮนอนเปลหลับไปชะโอละเฮนอนเปลหลับไป เอ้ ค่ะวันนี้บอกพี่ๆนะบอก ทุกๆคนเลยนะคะ 11 โมงตรงนะคะรายการสดนะคะวันนี้แสนดีไปออก รายการโต๊ะหนูแมมนะคะรายการสดด้วย 11 โมงตรงนะทางช่อง Workpoint 23 นะคะ มาให้กำลังใจแสนดีด้วยนะ แสนดีตื่นตั้งแต่ตี 2ค่ะ <laughs> แสนดีตื่นเช้ามากเลย 11 โมงตรงนะคะทุกคนรายการสดนะคะ อันเนี่ย รายการสดให้กำลังใจแสนดีด้วยนะคะทางหน้าจอทีวีนะคะ ต้องการอะไรคะลูก <laughs> เดี๋ยวนี้มีอ้อน ฮะ มา1 2 3 <laughs> ดูเสียงดูเสียง ง่วงง่วงป่ะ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 แม่วางก่อน จ้ะ พึบพึบพึบ อายา ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลยค่ะ ไงคะ นี่ไง เอ้าแล้วมันขาพี่หมีแล้วหน้าพี่หมีอยู่ไหนคะ หืม ตื่นเช้ามาก ปกติแสนดีตื่นตี 5 6 โมง 7 โมงอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็นอนประมาณ8 โมง เอ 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 ขา รอชมรายการค่ะรายการสดนะ <laughs> ยังไม่อุ้มหรอก ให้ร้องไปก่อน เราต้องไม่ตามใจใช่ไหมคะ ไงคะลูก นี่ไง แสนดีไปออกรายการใช่แล้ววันนี้นะ 11 โมงนะคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ น้ำลายก็เปียกไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> ผ้าบิบเปียกมากเลย อุ๊ย kiss เหรอคะลูก kiss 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 พี่มีเนยเหรอคะ kiss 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 ว้ายพี่มีเนยหน้าเปียกไปหมดแล้วตอนเนี้ย <laughs>
หืม หืม ฮะ นะเดี๋ยวนะ คุณพ่อ
เขาง่วงแล้วแหละเมื่อกี้
จะไปนอนบนรถ ไปคาซีทไหม
ไปหลับในรถไปหลับในรายการ ขอบคุณหัวใจค่ะ
เอา
Morning ค่ะ
เอาเอาเอา เอาเอาเอา เอา อะไรนะคู่ทำไมอ่ะ
คุณปู่อยู่ประเทศจีนค่ะ
โอ้โหเปียกหมดแล้วอุตส่าห์หานี่มันเข้ากับชุดเนี่ยยังไงเนี่ยฮะ
เปียกเลย เอามาอีก
เอาไงดี
อันนี้เก็บไว้ก่อนไหม
เออ
แล้วก็ใช้อันอื่นไปก่อน
ใช่